หนูดีมันด้วยจ้า เป่ายิงชุบ ยิงชุบ ยา ชุบ พี่แพ้อีกแล้วพวกเขาเบื่อไหมได้เป่ายิงฉุบตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ก็เบื่อพี่นายแต่ทำไงได้อะก็ยังไม่มีของเล่นใหม่ๆเยอะนี่นะ นั่นน่ะสิถ้างั้นเราเป่ายิงฉุบกันเล่นดีกว่า
น้องไนล์ขุนเขา
เป่า
มาเป่ายิงฉุบอะไรกันอยู่นี่มัมมี่ซื้อของมาให้นะรู้เปล่า
ของอะไรอะหม่ามี
นี่ไง
โอ้นี่มันเบเบดนี่นะโอ้นี่มันเบเบดนี่นะ
ก็ใช่ไงเบเบ้ที่พวกหนูอยากได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหม่ามี
ถ้าอย่างนั้นน่ะน้องไนล์กับขุนเขาไปเล่นเบเบ้กันดีกว่า
เย้ โอ้เบเบดจริงๆด้วย มามีขาแล้วของหนูล่ะคะ
อุ้ยพี่ดีพอดีอ่ะมามีไปตลาดอ่ะมันมีแต่เบเบ้และเบเบ้ก็ของผู้ชายเอาไว้วันหลังนะลูกนะเดี๋ยวมีจะซื้อมาให้เอาไว้วันหลังนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะมามี
เบเบ้เบเบ้อยู่ไหน เบเบ้อุ้ยสี
เดิน
ม่วงสวยมากเลย
โอ้นี่มัน
สีเหลืองก็สวยอ่ะ
สนามเบเบ เป็นไงของเขาเบเบพี่เท่ไหมใช่ไหมแม่คนนู้นมันสวยกว่าเนี่ยแต่มันจะเป็นนางต่อด้วยนะ
เด็กๆดูซิว่ามีซื้ออะไรมาเนี่ยสนามเบเบใหญ่มากเลย
ว้าวสนามเบเบ
ใช่แล้วเด็กๆปะถ้างั้นเราไปเล่นเบเบกันดีกว่า มาพี่ไนล์เรามาเล่นสนามเบเบใหม่ของเราดีกว่า
มามีค่ะแล้วเบเบของหนูล่ะคะ
อุ้ยพี่ดีมามีลืมอีกแล้วว่าเอาไว้วันหลังนะลูกนะเดี๋ยวเมียจะซื้อมาให้วันนี้มามีลืม
ใช่
น้องไนล์นี่ไง นี่มันมีตรงนี้ด้วยอันไหนอะ
ไม่มีของเราอีกแล้วอ่ะ
อันไหน
เขาเรามาแข่งกัน ได้เลยพี่นายหนูไม่แพ้แล้ว
3 2 1โอ้
อะไรอ่ะ
3 2 1โอ้โหโอ้ ทำไมไปอยู่ตรง
เอาเลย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 ยังไงเนี่ยเอา เอา เอาเลย เอาเลยเราจะทำให้พี่ได้มาไม่เห็นนะครับป้า เอาเลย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 
โอ้สีม่วง พร้อมนะคุณเขาพร้อมไหม
พร้อม
พี่นายพร้อมเอาพี่นายลงไปแล้วจึ๊บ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 โอ้โห ใครจะชนะเฮ้ยพี่นายคิดว่าใครจะชนะ
เขา
ขุนเขาเหรอขุนเขาสีอะไร
สีม่วง
เขาสีม่วงพี่นายสีเหลือง
ตัว
ตึ๊บจื้ยไม่ชนไม่ชนโอ้โหสีเหลืองหมุนรอบสีม่วง
แต่ของพี่นาย มันจะ จบตีคันดา
จะโจมตีข้างล่างใช่ไหมโอ้โหของพี่นายตุยไปแล้วนะของคุณเขาชนะจริงๆเลย เอ๊ะพี่นาย เอ๊ะทำไมไม่เห็นพี่ดีเลยอ่ะคุณเขาเห็นไหม
ใช่
ไม่เห็นเลยเดี๋ยวมามีอ่ะไปเดินตามหาพี่ดีก่อนนะ
โอเคมามี
พี่ดี พี่ดี เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่เลยเดินไปไหนเอ้า พี่ดีนั่งอยู่นี่เอง พี่ดีมานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก
หนูอยากเล่นเบเบ
เอ้าพี่ดีอยากเล่นเบเบดเหรอถ้าพี่ดีอยากเล่นเบเบดถ้างั้นไปเล่นกับน้องไหม
แต่มันไม่มีของหนู หนูอ่ะไม่เคยได้อะไรเลยหนูไม่ได้ทั้งสนามเบเบดเบเบดก็ไม่ได้ที่รูดเบเบดก็ยังไม่ได้เลยมามีลำเอียงมามีรักแต่น้อง
อุ๊ยพี่ดี พี่ดีพี่ดีอย่าเข้าใจหม่ามีผิดสิลูกหม่ามีอ่ะก็รักลูกทั้ง3คนเท่ากันที่หม่ามีไม่ได้ซื้อเบเบดให้พี่ดีอ่ะก็เพราะว่าพี่ดีเป็นผู้หญิงหม่ามีอ่ะนึกว่าพี่ดีไม่เล่นเบเบดไง เอาอย่างนี้ถ้าหม่ามีไปอีกเดี๋ยวหม่ามีอ่ะจะซื้อเบเบดมาให้หนูนะอย่าน้อยใจนะคะ โอเค
พี่ดีเล่นกับหนูก็ได้ ขอบคุณนะน้องนาย
พี่นายพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
แล้วพี่ดีล่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะแข่งกันเลยนะว่าระหว่างของพี่ดีกับของน้องนาย เอ้าไปไหนอะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่โอ้โหลงไปแล้วพี่ดีลงไปเลยพี่ดีลงไปเลยจึ๊บโอ้โห พี่ดีสีม่วงน้องนายสีเหลืองทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วู้เล่วู้
โอ้ชนแล้วชนแล้วชนแล้วสิ เฮ้ยใครจะหยุดก่อน
เอาไปเลยไปเลย ไปไปเลย
ใครจะหยุดก่อนใครจะหยุดก่อนเฮ้ย
ผู้เล่ผู้
มันน่าจะเร็วมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ ยังหมุนอ่ะ
ไหนไหน
เนี่ยมันเหมือนของพี่ดีหยุดใช่ไหมเนี่ย เออจริงๆยังหมุนแรงอยู่เลยโอ้โห
ใช่แบบแรงมาก
สีม่วงอ่ะแรงมากเลยลองอีกรอบไหม
ดีครับ เอาพี่ดีต้นน้องก่อนพี่ดีต้นน้องกว่าพี่นายเพราะว่าของพี่นายมันไม่หอมเท่าพี่ดี
ลูก
ใช่ของพี่นายไม่หัวถ้าพี่ดีเดี๋ยวพี่ดีลงก่อนถ้างั้น
เดี๋ยวขอลงก่อนยาวๆเลยนะ
โอเค อ่ะ3 2พี่ดีลงไปแล้วพี่นายตะโอ้โหชนสิไม่กลัว ไม่โหดแต่เราก็ไม่กลัวนี่โอ้โหเอาสิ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 
โอ้แล้วอาจารย์
ชนอีกไหมชนอีกไหม โอ้โหกลัวกลัวกันอยู่ตอนนี้กลัวกันอยู่
ถ้าสีเหลือง สีเหลืองก็เหมือนจะหยุดละ
ใช่ถ้าเราดูจากในกล้องเหมือนจะหยุดแต่จริงๆมันไม่หยุดนะมันแรงมากเลยใช่ไหมพี่นาย ใช่แล้วโอ้โหโหดโหดโหด
ไม่ได้ไม่ได้
โหด เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหสู้ไม่ได้เลย
ไม่ชนะยังไม่ชนะ
ยัง
โอ้พี่ดีวันนี้เป็นยังไงเล่นเบเบดชอบไหม
ชอบ
สรุปแล้วนะพี่ดีอ่ะก็ชอบเบเบดเหมือนน้องนายกับน้องขุนเขาด้วยเพราะเวลาเล่นน่ะมันจะแข่งกันได้ด้วยใช่ไหมพี่ดี
ใช่
ใช่แล้วแต่ว่าเด็กๆก็ต้องจำไว้นะว่าพ่อแม่รักลูกทุกคนเท่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจไปเลยนะเด็กๆใช่ไหมคะ
เพราะว่าแม่ไม่มีเงิน
ใช่แม่ไม่มีตังค์ก็เลยได้ซื้อแบบซื้อแค่บางอันบางทีแบบแม่มีแค่แบบ10 บาท20 บาทก็ได้แค่ชิ้น2ชิ้นเพราะฉะนั้นเราก็เอามาเล่นด้วยกันเหมือนวันนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้วสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่องโอนายช็อปขุนเขาทีวีช่องหนูดีเกมเมอร์ครัวปลาอาติดตามนะคะติดตามนะครับติดตามนะครับ ครัวปลาอาติดตามนะครับ